สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ TANNIEGO ค่ะ คลิปนี้เราจะนั่งรถไฟออกนอกเมืองมอสโกไปเที่ยวเมืองซากอส หรือเมืองเซอร์กิเยฟโปซาดกันนะคะ เพื่อไปดูความสวยงามของศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุด และเก่าแก่ที่สุดของประเทศ Russia ค่ะ อีกทั้งเมืองนี้ยังเป็นต้นกำเนิดของตุ๊กตาแม่ลูกดกด้วยนะคะ เซอร์กิเยฟโปซาดอยู่ห่างจากกรุงมอสโกประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรค่ะ การเดินทางไปยังเมืองนี้ เราเดินทางกันด้วยรถไฟท้องถิ่นของ Russia นะคะ ซึ่งจะเหมือนรถไฟชั้นสามของบ้านเราค่ะ ตั๋วรถไฟจะไม่ระบุเวลา ไม่ระบุที่นั่ง เราสามารถขึ้นขบวนไหนก็ได้ในวันนั้น โดยรถไฟจะออกทุกๆ สามสิบ นาที ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ระหว่างการเดินทางบนขบวนรถไฟจะมีคนเดินเข้ามาขายของเป็นระยะระยะค่ะ ส่วนมากจะเป็นสินค้าจำพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น ปลั๊กไฟ เสื้อผ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เมื่อมาถึงสถานีเซอร์กิเยฟโปซาดแล้ว การเดินทางจากสถานีรถไฟไปยังมหาวิหารเซนต์เซอร์เจียส ซึ่งมีระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร มีด้วยกัน สาม วิธีค่ะคือเดินไปใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที รอรถประจำทาง หรือนั่งแท็กซี่ไปใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเองค่ะ แน่นอนค่ะ เราเลือกวิธีที่สาม นั่งแท็กซี่มาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะแค่มองจากด้านนอกก็สวยงามแล้วนะคะ แล้วภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาเลยค่ะก่อนจะเข้าไปด้านใน เราต้องไปซื้อบัตรเข้าชมกันก่อนนะคะ เดินเข้าไปที่อาคารสีแดงตรงข้ามกับมหาวิหารนั่นเลยค่ะเมื่อซื้อบัตรเรียบร้อยแล้ว ให้เดินเข้าไปทางประตูใหญ่โฮลี่เกต ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รอตรวจบัตรตรงบริเวณด้านหน้าค่ะ พระอารามเซอร์กิเยฟโปซาดซึ่งเป็นหนึ่งในอารามออร์โธดอกซ์ที่สวยที่สุดในรัสเซีย โดยอารามถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ เพื่อเป็นเกียรติแด่นักบุญเซนต์เซอร์เจียส ปัจจุบันอารามแห่งนี้ได้กลายเป็นศูนย์รวมของชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียค่ะ ภายในเซอร์กิเยฟโปซาดประกอบไปด้วย ศาสนสถานต่างๆที่สวยงาม อาราม โบสถ์ วิหาร และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกันคล้ายๆเป็นเมืองขนาดย่อมค่ะ วิหารนักบุญเซนต์เซอร์เจียส เป็นอาคารหินสีขาว ยอดโดมสีทอง ขนาบด้วยสีฟ้า ประดับดาวสีทอง เป็นวิหารที่มีความสวยงามมากเลยค่ะ เราเพลิดเพลินกับการถ่ายรูปที่นี่เป็นอย่างมากนะคะ เพราะเป็นเมืองที่สวยงามจริงๆค่ะ เราใช้เวลาท่องเที่ยวอยู่ที่เมืองซากอสกันจนค่ำเลยนะคะ ได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับเข้าเมืองมอสโกแล้วค่ะ ในคลิปหน้าจะเป็นตอนสุดท้ายที่เราท่องเที่ยวอยู่ในประเทศรัสเซียแล้วนะคะ นอกจากจะพาไปเที่ยวแล้ว เราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดของทริปท่องเที่ยวที่ประเทศรัสเซียกันด้วยค่ะ ใครที่วางแผนจะมาเที่ยวที่นี่ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้ TANNIE GO ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ